ทำป่นปลาทูแซ่บๆ กินกันค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าจะเป็นเมนูง่ายๆ นะคะ อย่างน้ำพริกปลาทู แต่ทุกอย่างที่เราทำ ทุกสิ่งที่เราทำนะคะ ล้วนมีความหมายและมีเรื่องราว มีที่มา มีสตอรี่ มันในทุกช่วงเวลาจังหวะของชีวิต มันจะบันทึกเรื่องราวและสตอรี่ของเราในแต่ละวัน ถึงแม้จะเป็นเมนูธรรมดา แต่พอวันเวลาผ่านไป มันจะเป็นเมนูที่แสนพิเศษ พิเศษอะไร ทำให้เราย้อนนึกถึงความหลังในวันวานที่ผ่านมา ไม่ว่าเราจะเคยทำอะไรในอดีต เช่น วันนี้ของปีที่แล้วเราทำอะไรได้ เราทำอะไรบ้าง เราก็จะบันทึกเอาไว้ผ่านคลิปวิดีโอ ให้มันเล่าเรื่องราว เล่าสตอรี่ของเรานะคะ เพราะเวลาเป็นสิ่งที่มีค่า ใช้ก็หมด ไม่ใช้ก็หมด เพราะฉะนั้น ณ วันนี้ปัจจุบันนี้เรายังพอมีเวลาบันทึกเรื่องราวเอาไว้เถอะค่ะ ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมาย ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรง แล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไป อะไรที่เราทำได้ทำเก็บไว้เถอะค่ะ อีก 20 ปีข้างหน้าเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ หรือเราไม่ได้มีโอกาสทำแบบนี้แล้วก็ได้นะคะ ในอนาคตไม่มีใครรู้หรอก เพราะฉะนั้นพลอยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่า วัยเก๋าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้ยอดวิวมันขึ้นๆ ลงๆ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ทำไปเถอะค่ะ คิดว่าบันทึกเรื่องราว บันทึกสตอรี่ของตัวเองเอาไว้ ณ ตอนนี้เรายังเก็บเรื่องราว เก็บสตอรี่เราได้ฟรีอยู่นะคะ อีกหน่อยไม่แน่ไม่นอน ระบบเขาอาจจะปรับปรุงแก้ไขเหมือนไลฟ์สดของเราก็ได้ เมื่อก่อนไลฟ์สดของเราก็สามารถบันทึกเก็บไว้ตลอดไปได้ แต่ ณ ปัจจุบันนี้เขาก็จะให้เราเก็บได้แค่ 1 เดือน ถ้าเราอยากจะเก็บไลฟ์สดเอาไว้ยาวๆ ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ถือว่ายังมีโอกาสนะคะ ยังมีโอกาสที่จะบันทึกเรื่องราว บันทึกสตอรี่ของเราแบบฟรีๆ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร แต่สิ่งที่เราลงทุนก็คือแรง และก็ความขยัน ความอดทน ความสม่ำเสมอของเรานี่แหละ อันนี้คือต้นทุนของเราเนาะ ส่วนที่เก็บที่ความทรงจำเก็บอะไรเนี้ย ณ ปัจจุบันนี้ตอนนี้ก็คือยังฟรีอยู่นะคะ หมูมาถึงขั้นตอนนี้ก็จนแกะปลาตำพริกอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ป่นปลาทูก็ปรุงง่ายๆ เลยนะ สูตรพลอยนะคะ ก็จะใส่แค่เกลือ ผงชูรส น้ำปลาร้าค่ะ พลอยจะไม่ใส่มะนาวนะคะ เพราะถ้าเราใส่มะนาวป่นปลาของเราจะเก็บไว้ได้ไม่นานค่ะ มันจะเสียง่าย ตำแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำ ไม่ต้องเติมอะไรนะคะ ตำแบบแห้งๆ เนาะ สามารถใส่ตู้เย็นเก็บไว้ เก็บไว้พะนะ <laughs> เก็บไว้กินวันสองวันได้ค่ะ หรือใครอยากจะไปเติมน้ำ สามารถเติมน้ำร้อนได้นะคะ ก็ทำเป็นน้ำพริกปลาทูก็ได้ค่ะ อันนี้พลอยจะตำแบบแห้งเนาะ ทำปลาทูทีใดก็นึกถึงสมัยวัยเด็กนะคะ ได้กินปลาทูนี่โอ้โห ถือว่าสุดยอด ถือว่าเลิศหรูเนาะ เพราะทั้งชีวิตนะคะ ใช้คำว่าทั้งชีวิตได้ไหม ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ ปลาที่กินบ่อยที่สุดก็คือปลาตามแม่น้ำอะค่ะ ตามแม่น้ำลำคลองที่หาได้ ปลาทูนี่คือต้องมีเงินถึงกินได้